มาค่ะ วิถีแม่บ้านเนาะ ทำความสะอาดบ้านช่อง เฮือนสกปรกโซโครกแล้วค่ะ ถ้วยจานก็อย่าให้มันสกปรกเลย เก็บ บ้านกับบ้านเช่าค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะแออัด ตอนแรกอะ หนูก็คิดอยากมีลูกอีกคนนึงอยู่ แต่ว่า พอดีว่าหนูแท้งลูกไปสองรอบแล้วค่ะ เพราะว่าลูกยังมีชีวิตอยู่บ่ได้นี่บ่ได้แท้งนี้น่าจะมีเป็นแม่ลูกสามแล้ว แม่ลูกสามพ่อเดียวกันเด้อ ไม่เข้าใจผิดก็มีผัวคนเดียวนี่ละอยู่กันมาเก้าปีแล้ว กันมาเก้าปีแล้วค่ะ มีผัวคนเดียวนี่แหละ อยู่ตั้งแต่เขายังฟิตปังจนตอนนี้กะวัยเกษียณแล้ว ถามว่าบอกว่าเออ บางคนแนะนำให้เลิกกับผัวไปเลย ผัวจนผัวแก่เฮ้ยบ่ได้เด้อค่อยรักของค่อยอ่ะ บ่ยอมอ่ะ ค่อยเครียดให้เจ้าเด้อจะมาเว้าจังซี่อะ ค่อยก็รักเดียวใจเดียวอยู่เด้อ เห็นค่อยจังซี่ เป็นจังไดบ้างคะวันที่หนึ่งตุลาแล้วทุกคน เป็นจังไดบ้างปีเอ่อเดือนกันยาที่ผ่านมาก็หนักหน่วงอยู่ เหนื่อย เหนื่อยนายแต่ก็สู้ต้องสู้ต่อไปค่ะ ลูกกับวัยเจ็ดขวบแล้ว มื้อนั้นกะ อยากให้แม่ซื้อโทรศัพท์ให้ บอกว่าไปเรียนพิเศษให้นางไปเรียนพิเศษสิผสมแป้งแพนเค้กให้นางไปเรียนพิเศษ แล้วก็บอกแม่เออแม่หนูอยากได้โทรศัพท์ ก็เลยว่าเอ้าหนูจะเอาไปทำไมเพิ่นว่าเพิ่นจะไปเล่น TikTok เพื่อนน่ะเล่น TikTok เพื่อนเอ่อไปเรียนพิเศษด้วยกันน่ะเขาเอาโทรศัพท์ไปถ่าย TikTok เพิ่นว่าก็เลยบอกเอ้ย รอก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อลูกเลยว่าจังซี้ เพิ่นว่าไอ้ TikTok มันได้เต้นเพิ่นว่าเขาชอบแสดงออกค่ะ เขาชอบแสดงออกเขาชอบเต้นเขาชอบหยังบางเทื่อหนูก็เปิดเพลงให้เขาเต้น ปิดเทอมนี่แล้วนี่ใกล้สิได้เลย ได้ลงคลิปเบิดมื้ออยู่มันอ่อนอัวกันเด้ ก็สิได้ถ่ายคลิปลงเบิดมื้อให้ทุกคนได้เบิ่งกันแหละ แป้งแพนเค้กค่ะอันนี้ยี่ห้อนี้โอเคอยู่มันได้ทุกยี่ห้อแหละ แต่ว่าสำคัญคือต้องพักไว้สักสามสิบนาทีแป้งจะได้ขึ้นฟู แต่อันนี้บ่รู้ว่าหนูสิพักบ่เนาะ เออถ้าแฟนหิวก็จะได้ทำไปเลย ชอบเต้น เอ่อตอนแรกเอ่อปีที่แล้วอะค่ะหนูก็ให้ไปเรียน เรียนเอ่อเปียโน เรียนเปียโน อยู่ในเมืองขับมอไซค์ล่ะ ไปกลับก็สามสิบกิโลก็โอเคอยู่ มีหยังใส่ไปล่ะ เออ ใส่ไข่หนึ่งฟองค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะได้แล้วแล้วก็เข้ากับคลุกเคล้า คลุกเคล้าคนเลยค่ะ กดติดตามไว้เด้อเพื่อไผอยากมีหมู่คุยเบิดมื้อเบิดเย็นกะกดติดตามไว้หรือเพื่อมีหยังอ่าอยากคุยอยากหยังนำกะเอ่อทัก คอมเมนต์ไว้เลยค่ะ ก็จะอ่านทุกคอมเมนต์แหละแล้วก็จะเข้าไปตอบค่ะ หรือว่าอยากรู้หยังก็สามารถถามได้หรือว่ามีอะไรแนะนำก็แนะนำได้เบิดล่ะค่ะหนูรับฟังเบิดล่ะ ใส่นมไปค่ะ มันบ่ได้ได้บางคนแนะนำเราทั่วทีทั่วแดนโพดเนาะ เอ่อเห็นว่าเราชีวิตก็พอส่ำนี้ก็สิมาเว้าให้เราไปปะผัวเนาะฮ้วย แทนที่ข้อยสิไปปะผัวหาผัวใหม่ข้อยขอไปทำงานหาเงินดีกว่าเด้อ และอีกอย่างชีวิตข้อยถึงแม้ว่ามันจะจนส่ำซ้อข้อยก็บ่ได้ไปเป็นหนี้เป็นสินเด้อ ข้อยก็อยู่พอข้อยนี่ล่ะ ข้อยก็สมถะอยู่ไปนี่ล่ะค่ะ ชีวิตมันขึ้นมันลงได้มันก็ต้องขึ้นได้สิเป็นหยัง มันบ่ได้แย่ไปขนาดนั้นดอกค่ะ สำหรับใครที่เอ่อชินกับคอนเทนต์สุดหรูก็มาเบิ่งคอนเทนต์จนเด้อติดตามคอนเทนต์จนไว้ นี่ละนี่ละคอนเทนต์จน นี่เด้อค่ะแป้งมันก็จะประมาณนี้เด้อมันก็จะข้นๆประมาณนี้ค่ะเราบ่ต้องทำให้มันเหลวมาก ให้มันประมาณนี้มันจะได้แบบเวลาเราตักไปอ่ะมันจะได้ตักง่ายมันจะบ่ได้เหลวไปแหละแม่นบ่ล่ะมันก็จะตักตักเป็นอ่าเป็นก้อนแล้วก็ปุ๊บลงแล้วก็จะคลุกๆอืมความจริงนะถ้าเอาไปทำเป็นเครปก็อร่อยนะมันก็จะใส่แป้งเดียวกันนี่แหละโดริยากิเคยเห็นปะเอ่อโดเรมอนนะที่เพิ่นกินโดริโดริยากิอะกะแป้งตัวนี้แหละค่ะเขาทำเป็นโดริยากิให้ลูกกินก็ได้นะแล้วก็ไปซื้อช็อกโกแลตอะค่ะช็อกโกแลตอะมันบีบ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  บางอันก็นมข้นหวานนะบีบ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 ใส่ให้ลูกกินอร่อยค่ะ เออนี่แหละได้แล้วค่ะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเจอกันไหมค่ะ